The Glamor เอกมัยประดิษฐ์มนูธรรม จาก Peach and Living บ้านเดี่ยวที่เน้นการออกแบบในสไตล์โมเดิร์นให้ความสงบและเป็นส่วนตัว ภายนอกตัวบ้านออกแบบโดยใช้ facade ที่มี texture โชว์ความเนี๊ยบดูโมเดิร์น สำหรับการต่อเติมกันสาดเสริมพื้นที่จอดรถหน้าบ้าน วัสดุที่เลือกใช้ต้องให้ความเนี๊ยบเรียบหรู เสริมให้บ้านดูโดดเด่น ยกระดับความสวยงามเช่นกัน กันสาดดีไลท์ลอนเรียบ ตอบโจทย์ความงามเข้ากับบ้านสไตล์โมเดิร์นได้เป็นอย่างดี ที่มาพร้อมกับคุณลักษณะพิเศษ เรียบสวยไม่หนาเทอะทะ หน้ากว้าง 1 เมตร ติดตั้งง่าย มีลอนสูง 16 มิล ทุกระยะ 50 เซน ช่วยควบคุมทิศทางระบายน้ำฝน แผ่นมีน้ำหนักเบา จึงสามารถออกแบบกันสาดโดยไม่ต้องมีเสารับน้ำหนักให้เกะกะสายตาและการใช้งาน มีเลือกทั้งรุ่นโปร่งแสงและทึบแสง คุณสมบัติที่เบาแต่ให้ความแข็งแรงของกันสาดดีไลท์ลอนเรียบ ที่มาพร้อมอุปกรณ์ติดตั้งครบชุดทำให้ช่างทำงานได้ไว เช่นเดียวกับร้านบางกอกดีไซน์ ที่ประกอบโครงสำเร็จมาจากร้าน และนำมาติดตั้งที่โครงการ The Glamor ครับ ครับสวัสดีครับคุณวิครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ จากร้านบางกอกดีไซน์ค่ะ
ครับผม อันนี้กันสาดดีไลท์เนี่ยติดตั้งง่าย สามารถประกอบโครงสำเร็จจากที่ร้านแล้วนำมาติดตั้งที่หน้างานนี้ใช้เวลาไม่นานใช่ไหมครับ
ใช้เวลาไม่นานค่ะ
ครับผม
ก็จะผลิตจากโรงงานแล้ว
ครับ
แล้วก็มายึดโครงสร้างหน้างาน ถ้าลูกค้าใช่ค่ะทำแบบนี้เลยค่ะ
อย่างนี้เลยใช่ไหมครับเนี่ยครับผม ก็ทำให้ช่างทำงานได้ไวปิดงานได้ไวเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จบงานได้ภายในวันเดียว
โอเคครับ
ค่ะ
และนี่คือคุณสมบัติและคุณภาพที่ดีของกันสาดดีไลท์ที่ช่างติดตั้งทั่วประเทศต้องยกนิ้วให้ครับ เราจะพามาชมการประกอบโครงกันสาดดีไลท์เข้ากับตัวบ้านที่โครงการ The Glamor กันครับ ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับกันสาดดีไลท์ลอนเรียบ ผมจะเทียบ before และ after ให้คุณเห็นถึงความสวยงามที่ช่วยยกระดับความงามให้กับบ้านที่คุณรักครับ สำหรับคุณเจ้าของบ้านที่สนใจผลิตภัณฑ์กันสาดดีไลท์ คุณสามารถเข้าไปหาข้อมูลได้ที่ www.d-lite.co.th หรือที่ Delight Fanpage คุณจะได้รับข้อมูลที่จัดเต็ม พร้อมภาพ project reference ที่สวยงาม เพื่อสำหรับใช้เป็นตัวอย่างในการติดตั้งกันสาดดีไลท์หรือสามารถ chit chat โดยตรงได้ที่ LINE @กันสาดดีไลท์หรืออีกช่องทางหนึ่งคือเรียกหากันสาดดีไลท์ได้จากร้านติดตั้งกันสาดทั่วประเทศได้เลยครับ
กันสาดตราดีไลท์กันสาดที่ยกระดับความสวยงามให้กับบ้านที่คุณรัก